สวัสดีครับเพจ Mr Vray gadget And Review นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ให้ชมกันอีกแล้วนะครับ โดยรุ่นที่จะรีวิวกันในวันนี้ เป็นของ Mibro ครับ นี่ Mibro Watch รุ่น X1 นั่นเองนะครับ นาฬิการุ่นนี้บอกไว้เลยมีความพิเศษตรงที่เขาใช้หน้าจอ AMOLED ที่คมชัดมากๆครับ อีกทั้งยังออกแบบและดีไซน์มาเป็นแนวสปอร์ตครับ ใครใส่แล้วดูเท่ดูหล่อขึ้นมาเลยทีเดียว โอเค แล้วก็เบื้องต้นนะ เรามาทำความรู้จักครับ เจ้านาฬิกา Mibro Watch รุ่น X1 ตัวนี้กันแบบละเอียดกันดีกว่าครับ โอเค เรามาดูเรื่องของดีไซน์และความทนทานของนาฬิการุ่นนี้กันดีกว่านะครับ ออกแบบเป็นแนวสปอร์ตนะ โดดเด่นดึงดูดสายตาครับ ตัวเรือนทำจากโลหะผสมแบบ zinc alloy ด้วยนะครับ ทำให้มีความทนทานเป็นพิเศษ ส่วนสายนาฬิกาเนี่ยทำมาจากซิลิโคนเกรดทหารครับ ไม่ระเคืองต่อผิวนะ แล้วก็รุ่นนี้เนี่ยเอาใจคนข้อมือใหญ่โดยเฉพาะด้วยนะครับ ใครที่เกรงว่าจะใส่แล้วไม่พอดีนาฬิการุ่นนี้ใส่ได้อย่างพอดิบพอดีเลยทีเดียว ส่วนหน้าจอครับเป็นแบบ AMOLED ขนาด 1.3 นิ้ว มีขนาดใหญ่มากครับ ความคมชัดสูงแสดงผลชัดเจนครับ มีฟีเจอร์ตรวจจับการหมุนข้อมือเพื่อแสดงผลหน้าจอการใช้งาน และหน้าจอยังสว่างสู้แสงดีครับ แม้ใส่กลางแจ้งก็ยังมองเห็นหน้าจอได้อย่างชัดเจนเลยทีเดียวครับ ตัวเรือนนาฬิการองรับมาตรฐานกันน้ำลึกที่ระดับ 5 ATM ครับ หรือ 5 เมตรนั่นเอง และกระจกหน้าจอที่ทนทานต่อแรงขีดข่วนได้เป็นอย่างดีด้วยครับ ส่วนโหมดออกกำลังกายก็มีให้มากถึง 38 โหมดครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบกลางแจ้งหรือในร่มครับ มีให้ tracking กันแบบไม่อั้นเลยทีเดียวครับ สายรักสุขภาพไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลย สามารถเปลี่ยนดีไซน์หน้าปัดนาฬิกาได้มากกว่า 100 แบบครับ อีกทั้งยังสามารถ custom นะ แบบนาฬิกาสวยๆเนี่ยเอามาใช้ไว้บนหน้าจอได้ด้วย และยังรองรับเป็นแบบแอนิเมชันน่ารักน่ารักดุกดิกดุกดิกแบบนี้ได้ด้วยครับ มีเซ็นเซอร์วัดระดับออกซิเจนในเลือดครับ และยังสามารถวัดอัตรา heart rate หรือการเต้นของหัวใจแบบ real time ได้ด้วย สามารถ tracking การนอนหลับครับ รวมไปถึงรายงานสภาพอากาศในปัจจุบัน เบื้องต้นถือว่าครอบคลุมมาก ๆ เลยครับ แบตเตอรี่ความจุ 350 มิลลิแอมป์สามารถใช้ยาวนานต่อเนื่องได้ถึง 2 สัปดาห์ ต่อการชาร์จเพียงแค่ครั้งเดียวเพียงเท่านั้นครับ โอเค เดี๋ยวเรามาทำการสำรวจครับตัว body ของนาฬิกาดีกว่านะครับ บริเวณด้านข้างของตัวเครื่องครับ จะมีปุ่มมาให้ 2 ปุ่มนะครับ ปุ่มด้านบนนะ เป็นปุ่มที่ใช้กดในการเข้าเมนูต่างๆนะประมาณนี้ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งเป็นปุ่มลัดเข้าไปยังโหมดสปอร์ตหรือโหมดการออกกำลังกายนั่นเองนะครับอ่ะง่ายๆเลยกดเข้าไปปุ๊บก็จะเป็นโหมดออกกำลังกาย ตัวหน้าจอหลักเนี่ยหากว่าเราทำการปัดไปทางด้านซ้ายนะครับ นี่มันก็จะเข้าสู่หน้า การวัดอัตรา heart rate หรืออัตราการเต้นของหัวใจนะครับ ปัดไปอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้ารายงานสภาพภูมิอากาศนั่นเองนะฮะแล้วก็ปัดไปอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้ากิจกรรมนะครับเกี่ยวกับการออกกำลังกายการใช้พลังงานแคลอรี่ต่างๆนู่นนี่นั่นนั่นเองนะฮะตัวนาฬิกาสามารถที่จะ sync กับแอปโทรศัพท์มือถือนะที่เป็นพวกแอปเล่นเพลงอย่างพวก Spotify JOOX อะไรพวกนี้ YouTube อะไรอย่างเงี้ยครับสามารถที่จะควบคุมการเล่นเพลงได้นะครับปัดมาอีกหน้าหนึ่งก็จะเป็นหน้าวัดระดับค่า SpO2 ในเลือดนะครับซึ่งเป็นการวัดค่าแบบ Real Time ด้วยนะครับอ่ะหมดละหน้า Widget หน้าจอนะครับแล้วก็จุดสังเกตอย่างหนึ่งนะครับตัวของ UI การใช้งานเนี่ยนาฬิกา Mibro Watch X1 ครับทำได้ค่อนข้างที่จะลื่นไหลเลยทีเดียวนะสังเกตเวลาผม scroll เลื่อนนะครับผมนี่หน้าจอมันจะเห็นไหม อ่ะ UI สวยจริงๆครับออกแบบมาได้โอเคเลยนะลื่นไหลดีนะครับ ปัดลงมานะเราจะเข้าไปยังหน้า Setting ที่เป็นหน้าแบบ Quick Widget นะครับ ก็จะเป็นเข้าไปยังโหมดการตั้งค่า แล้วก็ สั่งปิดเครื่องนะครับแล้วก็โหมดห้ามรบกวนหรือโหมด DND นะครับ แล้วก็ปรับความสว่างหน้าจอ โหมดล็อกหน้าจอก็มีแล้วก็โหมดประหยัดพลังงานก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ต่อ sync กับแอปพลิเคชันได้ด้วยนะครับเมื่อทำการปัดจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนนะครับก็จะเป็นหน้า Notification นะครับหน้าการแจ้งเตือนต่างๆเกี่ยวกับแอปพลิเคชันนะก็กดเข้าไปอ่านได้นะครับค่อนข้างอ่านง่ายนะตัวหนังสือใหญ่ดีครับแล้วก็ตัวของสลักเนี่ยอาจจะมีรอยบ้างนิดๆหน่อยๆครับแต่ว่าทางนี้เนี่ยโดยรวมแล้วอ่านรู้เรื่องครับผมแล้วก็ด้านหลังครับเป็นพวกเซ็นเซอร์นะวัดค่าต่างๆนะครับก็มีมาให้แบบครบครันเลยทีเดียวสำหรับเจ้า Mibro Watch X1 ตัวนี้นั่นเองนะครับสายนาฬิกาสามารถที่จะถอดได้นะครับเราแงะนะครับตัวสลักบริเวณด้านข้างออก แค่นี้เองนะครับ ตัวนาฬิกาครับทำการ sync กับโทรศัพท์มือถือเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะที่ sync กับมือถือได้ง่ายและรวดเร็วมากๆนะครับ โอเคหน้าแอปพลิเคชันก็จะประมาณนี้นะอันนี้เป็นหน้า home ของตัวแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับก็จะมีการแสดงผลเรื่องของการก้าวเดินนะครับเกี่ยวกับจุดมุ่งหมายในการก้าวเดินครับว่าใช้ไปกี่ก้าวแล้วนะครับระยะทางในการเดินต่างๆนะครับอัตราการเต้นของหัวใจระดับออกซิเจนในเลือดครับเรากดเข้าไปดูได้นะมันก็จะมีการ stat ค่ามาให้เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดพอสมควรเลยนะครับมีการ tracking การนอนนะค่อนข้างละเอียดนะครับเป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปี มาถือว่าโอเคนะ อ่ะแล้วก็อีกหน้าหนึ่งนะครับเป็นหน้าสถานะปัจจุบันเกี่ยวกับการเชื่อมต่อนะครับรวมไปถึงการเข้าไปเปลี่ยน Watch Face ครับแบบออนไลน์ได้ด้วยนะครับกดไปตรงที่คำว่าตลาดหน้าปัดตรงนี้นะครับ อ่ะเห็นไหม โคตรเยอะ <coughs> กว่า100แบบเลยนะ เยอะมาก แล้วก็เป็นลายที่แบบสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีแบบดุกดิกดุกดิกน่ารักด้วยเป็นแบบแอนิเมชัน watch face นะ ก็สามารถที่จะเข้าไปเลือกติดตั้งกันได้เลยนะครับ แล้วก็เบื้องต้นครับเราสามารถที่จะเข้าไป custom นะ ตัวหน้าปัดนาฬิกาครับ อย่างเช่นว่าเราอยากที่จะเอารูปสวยๆนะไปไว้บนหน้าปัดนาฬิกา ก็สามารถที่จะทำได้เช่นเดียวกันนะครับ กดเข้าไปตรงนี้นะ หน้าปัดนาฬิกา แล้วก็นี่มีให้เลือกครับว่า จะใส่อะไรยังไงนะ แล้วก็เราสามารถที่จะเข้าไปเลือกรูปภาพได้นะครับ กดตรงนี้ น้องแมวพลังใบ <laughs> กดด้านบนนะที่เขียนว่า crop นะครับ นี่ แล้วก็ เลือกสไตล์ของหน้าปัดนะครับ ว่าอยากได้เป็นสีอะไรนะครับ แล้วก็ จัดตำแหน่งได้นะครับ นี่ สวยๆ แบบนี้ดีกว่า แล้วก็นี่ติดตั้งปุ๊บเขาจะทำการซิงค์ไปที่นาฬิกาให้เรานะครับ ก็อีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับที่เจ้า Mibro Watch X1 ทำได้คือการสั่งถ่ายรูปนั่นเองนะครับ การสั่งถ่ายรูปนะจะสามารถที่จะสั่งถ่ายได้เนี่ยเฉพาะ โหมดถ่ายภาพที่อยู่ในแอปพลิเคชันของ Mibro Fit เพียงเท่านั้นนะครับ แอปกล้องภายนอกเนี่ยใช้ไม่ได้นะ เรากดตรงคำว่าถ่ายรูปตรงนี้ครับ เสร็จแล้วตรงบริเวณหน้าปัดนาฬิกานะมันจะโชว์ว่าเขย่า เพื่อถ่ายภาพนะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองนะ ผมขอสลับเป็นกล้องหน้านะครับ นี่เห็นไหมมันก็จะขึ้นว่าประสบความสำเร็จในการถ่ายภาพนะครับ เขย่า อ่ะเห็นนะขึ้นละ เขย่า นี่ประมาณนี้นะครับ ใช้ไม่ยากเลยนะครับอ่ะไปลองเล่นกันดูนะ โอเค แล้วก็เบื้องต้นครับ เราไปทำการทดสอบใช้เจ้านาฬิกา Mibro Watch X1 ตัวนี้นะ ในการออกกำลังกายกันดีกว่านะ ไปดูกันว่าการเก็บข้อมูลการออกกำลังกายของเขาเนี่ยรวมไปถึงการแสดงผลณเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็ความแม่นยำในการที่ tracking เนี่ยมีการแจ้งค่าอะไรมาให้ในแอปพลิเคชันด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับ
โอเค เดี๋ยว เรามา test ทดสอบนะ นี่ Mibro Watch X1 ครับ ใส่วิ่งจริงๆดูกันดีกว่านะครับ เนื่องจากว่านาฬิกาตัวนี้เนี่ยมันจะไม่มี GPS ในตัวนะ จำเป็นอย่างยิ่งเลยที่จะต้องมีการ พกโทรศัพท์ครับในการวิ่งไปด้วยนะ แล้วก็เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวไปดูความแม่นยำครับในการเก็บพิกัดของเขาดูว่า ความแม่นยำเป็นอย่างไรนะครับ หน้าการออกกำลังกายการแจ้งเตือนต่างๆเนี่ยออกมาจะประมาณไหนนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับ วิ่งเหนื่อยมาก ไม่ได้วิ่งนานนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวมาดูสถิตินะ การเก็บการออกกำลังกายของนาฬิกา Mibro Watch X1 กันดีกว่านะ หน้าเก็บสถิตินะเขาก็จะบอกเรื่องของการก้าวเดินครับพิกัด GPS นะ การเผาผลาญแคลอรี่ รวมไปถึงอัตราการเต้นหัวใจนะครับ การนับฝีก้าวนะครับ แล้วก็ระยะเวลาในการออกกำลังกายประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาลองดึงกิจกรรมการออกกำลังกายที่ผมได้วิ่งกันไปเมื่อสักครู่นี้ดีกว่านะครับ ไปที่แอปMibro Fit นะครับผม เสร็จแล้วเนี่ยเลือกตรงหน้าแรกนะครับ ที่เขียนว่าบันทึกการกีฬานะครับ อ่ะเขาก็จะทำการดึง log ข้อมูลมาให้เรานะครับ ก็จะโชว์ข้อมูลแบบนี้เลยนะครับ
โอเค ก็ถือว่าเป็นนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ที่น่าสนใจอีกรุ่นหนึ่งครับ เรื่องของดีไซน์แล้วก็การใช้หน้าจอที่เป็นแบบ AMOLED เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นของเจ้านาฬิกา Mibro Watch X1 ตัวนี้เลยนะครับ ส่วนที่ผมชอบนะคือเรื่องของการดีไซน์ที่เป็นแบบสปอร์ตนะครับใส่แล้วมันสามารถที่จะเข้า ประยุกต์เข้ากับลุคการแต่งกายเนี่ยได้หลายแบบนะครับ อีกทั้งเรื่องของโหมดออกกำลังกายที่มีมากกว่า 38 โหมดเนี่ยมีมาให้ค่อนข้างจะครบครันเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับสำหรับนาฬิกาในราคาแค่ 1,790 บาท อย่างเจ้า Mibro Watch X1 ตัวนี้ คุ้มมากๆเลยนะครับ และสำหรับท่านที่สนใจครับนาฬิกา Mibro Watch X1 มีวางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทั้ง 3 ช่องทางเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee และ JD Central ครับ ผมจะลงลิงก์สั่งซื้อสินค้าใต้โพสต์นี้ทั้งหมดเลยครับ และสำหรับคลิปนี้ครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ